กินข้าวแต่เช้านำลูกคุมื้อคุมื้อเลยอะ ลืมพี่น้องตื่นมาแล้วหิวแล้วเนี่ยข่อยได้ แล้วน้องมนต์คนละสี่ห้าโมงพุ่นล่ะ มาลูกมา ทำยังไงหรอมันจังบ่ได้นั่น ข้าวก็ฮ้อนให้พี่น้องครับ มาไหม เร็ว มานะ เอา ตอนพอได้ยำปลากระป๋อง ต้มไข่ของเพิ่นพี่น้องมา ผักกับอยู่นี่พี่น้อง มา มา มาไปกินข้าวลูก อุ้ยผมเพิ่นแม่เพิ่นมาไทยแล้วรู้ดอก โอ้กับมือถือเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาย่อยกินข้าววันพี่น้อง อืม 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 ต้องให้เขาก็น้ำปลาแล้ว เดี๋ยวน้ำปลาก็แซ่บ เอาหนึ่งฮ้อนนะ อืมยังไม่กล้องเห็นในเพียง มาเลยพี่น้อง อร่อยว่ะ เดี๋ยวมันนี้รู้ไหมเห็นไหมไม่อยากเข้ากล่องว่า ผมก็ปล่อยเลยพี่น้องเมียเพิ่นมาไทยแล้วกัน ไปไปนั่งนี่แหละอืม เออให้มันนั่งเนี่ยไปเนี่ยพี่น้องผมมันกระเซิงกระเซิง พอสิมาไทยก็บ่ได้เด้คันข่อยสิคุมมันได้ให้พอดีก็บ่ได้ถ่ายคลิป อืม แซ่บ เดี๋ยวมาโหลดเสื้ออาบน้ำอาบน้ำของอาจารย์ครับ ครับ ไข่นี่ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ตัวยังมันก็มักไก่มักไข่ ไข่กับไก่เนี่ย ไก่ก็เป็นไก่ เค เอฟ ซี ผมเนี่ยมันธรรมดา ไก่ทอดธรรมดาข้างทางนี่ว่ามันก็ว่าไปซื้อมาก็ก็บ่ค่อยกินปานใด รู้จักไก่ เค เอฟ ซี ซุมื้อเด็กน้อยน่ะ ไก่ไก่ สี่ไปรวดเห็นบ่คำใหญ่เลยอ่ำ <laughs> เต็มปากเต็มคำ ไก่ก็มีประโยชน์เทื่อน คุณหมอว่ามีประโยชน์กับคนไข้อยู่นะ หมากนี่ยิ่งทั้งลวกทั้งแซ่บเลย กินดอกคนอะไร กินน้ำดอก ฉันแต่ละมือบางมือไม่ได้บอกเลยบายบายเราเนี่ยบายบายหน่อยบายบาย บายบาย แล้วแต่แล้ว โอเคพี่น้องครับก่อนไม่กินนะ ครับ